โอ้ด้วยครับกลับมากับ Acapital อีกแล้วตอนนี้อยู่กับแอดมินโอปอวีจีการ์ช็อปครับผม
ครับ สวัสดีครับ
อ่า วันนี้เป็น fight test นะฮะของชุดอันนี้อะไรชุด ซีบีที
อัศวินเวทมนต์ ซี บีที
อ่า
กับศูนย์สามได้สองชุดก็จัดเล่นได้เลยนะ
อ่า อ่า นะมีขายอยู่
ครับ
อ่าเรียบร้อยโอเคไปดูได้ที่เว็บไซต์นะหรือทักเพจไปก็ได้
ครับ
นะครับอันนี้เป็นกาก้าของใหม่
อ่า ใช่
สายไหนครับ สายชิน
ชินกาก้า
ใช่ชินกาก้า
ของใหม่ด้วยนะบัดดี้สวยงามมากโอเคมาดูกันเถอะเป็นยังไง
โอเค
คือเล่นเล่นแบบไม่ได้มีการแตะการ์ดมาก่อนชายคนนี้
รอ
คุณเต๋าแตะการ์ดในรอบกี่เดือนครับ
ไม่ สามเดือนเห็นจะได้ ใช่
หลังจากที่โควิดมันรุนแรงนะฮะ
เดี๋ยว เราก็ไปส่งไปสอบมา
เราลุ้นให้นครเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะฮะ
ไม่เราเราเราไม่ได้อันดับหนึ่งหรอกประชากรเรา
กะ กะติดทั้งจังหวัด
ประชากรเราน้อยกว่า
จะชนะกรุงเทพได้ต้องติดทั้งจังหวัดพี่
หมายถึงหมายถึงประชากรที่ตรวจนะลงมาไอตัวนี้ธรรมดา
อ๋อ โอเค
มือว่ากูติดแล้ว
อันนี้ได้จั่วนะ
ใช่ได้จั่ว
อีโวได้จั่ว
ใครไม่ติดไม่รู้แต่พี่ติดแล้ว
battle
แบทเทิลครับ
ตี
ไปเอาแค่นั้นเลยเหรอ
จั่วหนึ่งใบ
โอเค
อันนี้จากชุด เอส เอส
ตึ๊ดตึ๊ด อ่ะ อีโวไหม
แล้วก็
อีโวไหม
มันก็ต้องโวแหละนะ
ก็ต้องโวแหละนั่นนักตีกระทืบคุณด้วยไม้กลองนะ
อืมเออให้มันจบจบไป
บัดดี้โค
ให้มันจบ
โอเค
ชินกากะ
จบไปอ่ะ
รอ
กระทืบด้วยไม้กลองนี่นึกถึงสมัยเรียนเลย
ลงได้จั่วแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ บอกเทคด้วยนะ
ใช่
อ๋ออันอันนี้ อันนี้ต้องต้องดีก่อนใช่ไหม ต้องสู้เสร็จก่อนใช่ไหมถึงจะจั่วนะ
ใช่ใช่ ต้องจบการต่อสู้ของตัวเอง
โอเค ชาร์จ
จั่วแล้วก็ จี โว เพราะเทคจั่วมันไปรวมกับเทค
อืมสิบเอ็ดใช่ไหม
จี โวไงก็เลยต้องเปลี่ยนเทค
อืม
อืมใบแรกก็สวยเลยนะ
ใช่ ไม่เป็นไรมีมีใบใหม่
ไม่เป็นไรมีมุก <laughs> อย่าเพิ่งมีใบใหม่มีมุก
อ๋อมีมูฟด้วย
มีมุกก่อน
อุ้ย แข็งแกร่ง
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ก่อนไม่เห็นเทค ถ้าเป็นบัดดี้จะใช้ดากอนจากเวิลด์ได้ เหมือนเวิลด์อื่นมันน่าใส่นะแต่นะ
เฮ้ย
น่าใส่นะ
เดี๋ยวดู
น่าใส่
list คุณรู้อยู่แล้วนี่ว่ามันจัดอะไรมันเก่งอ่ะเดี๋ยวรอรอพี่นัทก็มีงบนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำแน่
น่าใส่อยู่นะ
ไม่รอตัวเองมีงบดีกว่าเพราะผมก็มีไง
ชาร์จแอนด์ดรอ
มันหลายชุดเกินไป
โอเค
มันเหนื่อยพี่นัทเล่นเล่นครบไงแล้วมันมันไปรวมในดราก้อนอาร์แล้วสนุกเลยแหละ
โอ้พี่ครับ
อย่าว่าอย่า
อ่ะบัดดี้
ผม
ว่า
คอเลย
อย่าว่าเล่นครบ
ผมเพิ่งจ่ายค่าเสียหายไปเกือบสองพัน
คือซื้อครบแต่ไม่ได้เล่นเลย
จ่ายสองเกต
จบ
บัดดี้คอเนาะ
อ่า
ขายก็เสียดาย
จ่ายสองเกตมีโซเปล่า
ขายก็ ไม่รู้อ่ะไม่รู้ขายใคร
ได้สองโซ
ใช่ทำเด็กสองใบเข้าโซเมื่อไรเมื่อไรเวทไฟ
นะ สิงห์ใช่ไหม
ใช่
ใช่
มาแล้วครับนักร้อง นะฮะ
ลองพอพอพอไปอยู่ในอนิเมะพูดเสียงสุดยอดมากๆประชด
อ่ะ อาซากิครับ
ว่า
ได้เกียรติได้จั่วนะ
ชาจัว <laughs> คุณจะหยิบมาอ่านทุกใบไม่ได้นะคุณเต๋า
ไม่เคยเห็นไงไม่เคยเห็นเราก็ต้องอ่านไงเออ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่คนนี้มาจากยุคศูนย์สองนะในขณะที่เขาเข้า ซี บี ที ตอน
ไม่ใช่มาจากศูนย์มาจากศูนย์หนึ่งด้วยเพราะศูนย์สองไม่ได้แตะเลยนอกจากอันนี้คุณเอามาให้
อาคินาริบอกว่าถ้าเกิดมี power เจ็ดพัน นะ ก็จะสองขีดนะ แล้วก็ตีแมวิช่องกลาง
อ่าอ่านอ่าน
มันหยิบอ่านทุกใบเลย
ใช่
อ่ะดีแล้วดีแล้ว
แล้วก
พูด็พูดเลย
แล้วก็ตีเดี่ยวจะจะไม่ถูกยกเลิกถ้าเกิดว่าใช้เทคบวกคริ
โอเค
อ่า
สุดยอดนะครับ
จ้ะ
กีตาร์คันเทพ
กีตาร์
นะครับ
แล้วก็ Flame Quartet ได้สอง gauge สอง life
ใช่สองเกตสองไลท์ได้ได้
ไอ้เต๋าหยิบทุกใบ
ได้วันเพอร์เทิร์น
อืม
ผมเป็นความสงสัยใครรู้
โอเค อันนี้ใช้ใช้ใช้เวทไฟไปหนึ่งใบนะจะบวก
ใช่เพราะเพราะว่าในในในดิสมันหยิบมาอ่านไม่ได้
power สามพันนะ
เออ
ทางสนามปะหรือว่าตัวเอง
ใช่ จนจบ turn นี้
ใช่อัศวินเวทมนต์ทุกใบสามพัน
เนี่ยถ้าวันไหนว่างๆนะอย่าลืมดิจิมอนนะเอามาลองเล่นหน่อย
โอเค อ่าได้สอง life นะสอง gauge นะ
ได้ได้ได้
ใช่
อยากลองดู
แล้วก็ไอเทม
อืม
อยากซื้อสักสองร้อยตัว
ได้บวกคริแล้วได้เทคแล้ว
ใช่ อ่ะวางวางไว้วางไว้
ได้เปลี่ยนอะไรบ้าง
ว่า
นับไว้เดี๋ยวตอนจบ
รู้สึกสังคมอยาก
จะนับถือว่าใช้ไปหนึ่ง
อ๋อเออ
เออ
นับได้ใช้นะอ่าเริ่มเริ่มเป็นเฟสทิ้งมือเพื่อหยิบได้ด้วย
คือ ช่วงแรกทำช่วงทำ
ใช่
deck แรกๆอะต้องใจเย็น เพราะมันต้องใช้เงินเยอะ แต่พอ deck อยู่ตัวแล้วคือจบ
เมื่อเริ่ม attack phase ของเราถ้า power ของตัวเองหมื่นสองขึ้นไป
จบเลย จบคือจบเลยนะ
อืม
อัศวินเวทมนต์ทุกใบได้ double
แล้วเราค่อยมาซื้อซิงเกิลแบบ
เลิกคบกันดีกว่าพี่ เลิกคบกันดีกว่า
วันออกเวลามันออกใหม่อะเราซื้อแค่ซิงเกิลนี้โคตร
แล้วก็ Selector of Sin
ถูก
ได้ได้เมื่อมีอัศวินเวทมนต์
แบบไม่ใช่ซิงเกิลแบบโปเกมอนนะ
ได้สอง gauge อัศวินเวท
โอ้ไม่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 
โปเกมอนแม่งแพงจริง
มนต์ทุกใบหน้าหลังบวกสามพัน
โปเกมอน
อืม
ถ้ามีไฟที่ไม่ซ้ำกัน
คนไทยทำราคาเอง
ในดอกสามใบขึ้น
ผมว่าราคามัน
นี่หนึ่ง
ไป
ทำมันปั่นกันจนแพง
สองสาม
ขุดไฟหนึ่งใบที่
เออ
จุดไฟหนึ่งใบนี่
ไม่ใช่ตัวเอง
มันปั่นราคา
จุดไฟหนึ่งใบ
อ่าครบสามแล้วนะไอ้
กันเอง
ใช่หนึ่งสองสาม
ไอ้นั่นก็ไฟนะ อ๋อ
ว้า
ได้ไฟ
เวทไฟอ่า
อืม
ชายผู้ทำนายได้แม่นยำ
ได้สองเกตนะ
ใช่ได้อ่าไอเทคได้สอง gauge มันต้องกดเลยครับพี่
อ่า ได้สองอ่า
อ่าแล้วก็ไป
โอเค ตอนนี้บวก power ไปเก้าพันแล้วนะ
แล้วก็บัฟไปอีก
นี่บวกสามพันด้วย
ใช่ หน้าหน้าหลังบวกเก้าพันทั้งสนาม
โอเค แล้วก็นี้
เอาเลยจ้ะ
แล้วก็ลงนี้
เอาเลยจ้ะ
โอเค อันนี้บอกว่าเมื่อตีทิ้งไปบนสุดของกอง ถ้าเป็นไฟจะได้ยิง life หนึ่งแล้วเอาใบนั้นขึ้นมือ
นี่ ถึงกับ
ไฟนี่อะไรก็ได้ที่เป็นไฟหรือเป็นเวท
ถึงกับหยิบมาอ่านอีกรอบ
อะไรก็ได้ที่เป็นไฟด้วย
ใช่
ใช่
ดีเพย์แท็กป่ะ
หืม เมื่อเริ่ม attack phase ถ้าพาเป็นเก้าพันเออถึงแล้วแหละ
อืม
บวกคริบวกสองคริด้วยมี double ด้วยเออดีดีดี
อ่า เอ้ย stand ให้ art อะไรก็ได้หนึ่งใบ
หนึ่งครั้ง
อ่า อันนี้บอกว่าแจก double ให้ทั้งสนาม
อืม
อ่า
โอเคเข้าสู่
เนี่ยเนี่ยปุ่มปุ่ม surrender อยู่แถวนี้
โอเค
ไม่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 
อยากกดมา
อ่ะเข้าสู่ attack step
อะไรจะลงเล่นสเลนเดอร์
อ่า move
move โอเค
ไม่เกมเยอะช่วงนี้
defense เท่าไหร่นะ
ห้าพันไม่ไม่ต้องห่วงพี่พี่บวกเก้าพันพี่ตีเข้าอยู่แล้ว
อ่า เอาตี อ่ะ
ห่วงห่วงไว้ก่อน
ใช้ความสามารถก่อน ใช้ความสามารถ
ครับ
ตีใช้ skill
เคาน์เตอร์อะไรก่อนไหม ใช้ความสามารถ
ไม่
อ่า
เป็นไฟยิงหนึ่ง life เลย อ่า
ไม่มีเพนเนาะ
โอเค ไม่มี pen ไม่มี pen
เอาต่อสู้
โซกาจบการต่อสู้ดี
โอเค อืม
จี โอ จั่วหนึ่ง แล้วก็สั่ง จี โอได้
ดีจีโอคือด็อกจีโอ
อืม
ไดตี้ จีโอ
โอ
ซี่ไดตี้
อ่า
อืมนี่รู้ชื่อจริงด้วย
อ่า
อ่า stand
แล้วก็สั่งจี โอ
เพิ่งรู้เหมือนกันพี่
อืม
อันนี้เมื่อเข้าเมื่อเข้าสู่สนามทำลายมอนหนึ่งใบบนสนามอีกฝ่ายแล้วก็ถ้าลงมาจาก จี โอ จะทำลายเด็กหนึ่งใบคู่นี้
โอ
พี่ดับต้องมีไอ้นี้
้
เป็นสั่งพี่พี่โอไปแล้วใช่ไหมใบนี้
อะไรอ่ะ
ไอ้นี้มันจะโดดขึ้นมาได้เฉพาะระหว่าง turn เรา
อืม
โอเค อ้าวอันนี้ defense เท่าไหร่นะ
ตอนนี้แปดพัน
อ๋ออันนี้บวก power ไปเก้าพัน
พี่ไม่ต้องแคร์พี่พี่เอางี้พี่พี่ถ้าพี่เห็นกาก้าพี่ไม่ต้องแคร์
เอาตี หนึ่ง
soulguard
สอง
อืมใบนี้
soulguard
หนึ่ง
แต่ผมเก็บมาผม
จะไม่ถูกยกเลิกเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อ
อันนี้สั่ง G Evo เผ่ามังกรเทพที่ไม่ใช่
อะไรมีร้อยเก้าสิบ
ที่มีชื่อการเกนทัวร์จากใน drop
พี่โป้งมีขายอยู่ที่ร้านนะ
อ๋อเออ
โดยไม่ต้องจ่าย call cost
มีร้อยเก้าสิบ
จนจบ turn นี้
แต่มันต้องใช้
ใบที่ลงมาจะหน้าหลังบวกห้าพัน
ถ้าแกขายราคานี้เดี๋ยวพี่ไปซื้อ
บวกห้าพันเหรอ
ใช่พี่
เลือกเป้าหมายที่อะไร
ถ้าแก
ฮะ
ถ้า
เลือกเป้าหมายเลือกเลือกตัวไหน
ถ้าถ้า ถ้าอัพนี่คือมันคือหนัก
บวกห้าพันอ๋อ
ไม่ก็คือมันสั่ง G Evo มาก่อนแล้วก็ถ้าลงมาได้ก็บวกห้าพันหน้าหลังบวกห้าพันแค่นั้น
โอเค โอเคอันนี้ว่างเปล่าไป
ช่วยกัน
ใช่
อ่าอีกครั้งหนึ่ง
ที่เหลือตีอีกครั้งนึง อ่ะ soulguard จบการต่อสู้
อ่ะ
เพราะว่าช่วงหลังผม
เออ
ดี จี
ไปหา
ไม่ได้แล้วดีไปได้เธอละครั้ง
เออ
อ๋อ
อ่ายังไม่เห็นเมื่อกี้
อ่ะอ่ะจบการต่อสู้จบ turn
ไปส่งที่นู่นเหรอ
ใช่แล้วผมส่งโปร
เข้า turn
อืม
draw เออ
คุณอย่าถอนหายใจอย่างนั้นไม่เอา
รู้สึกเหมือนกำลังจะตาย
คุณรอดมาแล้วนี่
ชาร์จ
คุณยังได้ใช้
draw
ด็อกจีโอ
อืม
น่าเกลียดจริงๆใช้ทำ
ไอทงไอเทมอะไรไม่ใช้บ้าไปเหลว
ใช้ทำไม ไม่ไม่มีไม่มีอะไรให้ใช้แล้ว เนี่ยมือเปล่าเหมือนเหมือนเหมือนตอนนี้เหมือนนั่งมือเปล่าเลยจริงๆเออ
จบแล้ว ขากางงอยอีกแล้ว อย่าบอกนะว่ามีแค่นั้นนะ
bat อ่าใช่มีแค่นี้
โอเค
อืมดิพาวเวอร์เท่าไหร่นะ
battle หนึ่งหมื่น
โอเคหนึ่งหมื่น
มีเพน ตี
มีเพนนะโอเค
ใช่ตีครั้งเดียวแต่มีเพน
โอเค เดี๋ยว นี้ ดีครั้งเดียวนะ
ใช่ไม่ไม่มี protect อะไรตัวเองทั้งนั้นตีครั้งเดียว
โอเค
มี ดี จี โอ แค่นั้น
โอเค
พี่พี่ยิงมาพี่ยิงมาคือผมผมวางมือโฟจบเลย
ดี จี Evo มันต้องลงทับเนอะ
ใช่ต้องลงทับ
ใช่
โอเค
ใช่เพราะเพราะเพราะงั้นเพราะงั้นตอนนี้ก็คือผมบอกพี่ตรง
อ่ะเอาชัวร์ก่อนดิเบตซิงคูล่ายกเลิกการโจมตีแล้วก็
ยิงใช่ไหม
power ลบสามพัน
อ่ายกเลิกเป็นตัวตีเนาะ
โอเค
อ่ายกเลิกการโจมตีโอเค
แล้วก็
อ่ะ แล้วก็ ดี จี Evo ใช่ไหม
อ่า
เคาน์เตอร์แทรกก่อนความสามารถทำงาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีด้วยเหรอมันคืออะไร
อ่า
ถูกไหมอันนี้เชนหนึ่ง
อ่าเชเชหนึ่งอ่ะ
ขึ้นมา
เอาอธิบายเชียน
พี่กดมา
ยิง
อ่ายิงไป ก็ได้จั่วอย่างเดียวอะ
ยังไงยังไง
ไม่ได้จั่วไหม
ได้มันมีมันมีจั่วหนึ่งใบ
ถือว่า จั่วการ์ดหนึ่งใบคอไม่เกินหนึ่งใบวางทับ
ใช่ ใช่
โอเค
ก็คือก็คือมีจั่วอยู่ดีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
อ่ะ โอเคอ่ะ
ไม่คือยังไงอ่ะอ๋อหมายถึงกดใช้สั่งใช้
เออถ้าตอนสั่งใช้อ่ะก็
ใช่
ทำลาย
อ่า
อ๋อ
เลยเพราะว่าฝั่ง
ก็
เฮ้ย
นั้นก็จะยิงกลับไม่ได้ไง
ก็นี่ไงหนึ่งเชนไงนู่นสองเชนไง ผ่านผ่านผ่าน ก็ยอมตายกันตรงเนี้ย
โอเค stand and draw อืม
ถึงสิบไหมล่ะ
อ๋อเดี๋ยว
ถึงสิบไหม
ฮะ
ถึงสิบไหมล่ะ
อะไรถึงสิบอ๋อ
damage แหละ ดูก่อนดูก่อน
ยังยังมันมันยังมันยังเบ่งพลังไม่ได้
ดูก่อนดูก่อน
มีคน
ไม่อย่าอย่าอย่าเพิ่งดูดูเบ่งไม่เบ่งหมายถึงภาพรวมแล้วถึงสิบไหม
มันยังเบ่งพลังไม่ได้
ถ้าถึงถ้าถึงก็โฟเราเริ่มเกมใหม่กัน
เดี๋ยวยังไม่จุดเลย
<laughs> พี่จั่วแล้วแต่แต่ยังไม่ชาร์จเลย
ต้องต้องต้อง เออต้องไม่ชาร์จ charge and draw โอเค
มันเน่าจริงเลยจริงไง
ที่หมาย รอดอบอทหาร
อ่านี้ เดี๋ยวอันนี้
ดอปฏิหารไม่ต้อง
โอเคได้ อาซากิได้เกตจั่ว
ได้ ได้ที่ว่าหมายถึงได้สิบใช่ไหม
โอเคได้เกตจั่ว
อ่าฮะ สองสี่
ไนวัน
ห้าหกเจ็ดแปด
ยัง ยังไม่ double นะตอนนี้ยังไม่
ถึง
double นะ
พี่ไล่ไปสองใบก็ถึงแล้วพี่คิดอะไรเยอะ
ต้องเป็นไฟนี้ไม่ได้
สามใบ ไม่ไม่หมายถึงหมายถึงว่าพี่ไล่ไฟสองใบก็จบสามใบก็จบแล้ว สองใบด้วยเผลอๆ เนี่ยตอนนี้ละทิ้งชีวิตได้เลยเนี่ย
อ่า
หรือไม่ก็ลงบัดดี้
อ่านี่นี่นี่ จ่ายสอง gauge ตัวใหม่ ได้สองโซ่
สองโซจากกอง อ่าเทคเดียวกับบัดดี้นะแต่ว่าได้บวกคริได้เพนด้วย
อืม ใช่ แต่อันนี้ก็จะบวก
ก็เนี่ย
power ให้สามพันเท่ากับว่าเราใช้เวทใบเดียวก็จะครบ
ใช่ก็ก็ก็นั่นแหละปาไหมล่ะเวทอ่ะ <laughs> จะได้จะได้จะได้
อ่านี่
อ่าโอเค
โอเค ตี
<laughs> หมอเลย
เป็นสามคิ ทั้งสนามสิบ สองสี่หกแปดแปดรอบ
อ่า
ยี่สิบสี่
ใช่
โอเคอ่ะ
damage มันเกินอยู่แล้วแหละพี่เพราะเพราะว่าแค่ทั้งสนามพี่ก็เกือบสิบแล้วไง แล้วถ้ามี double ทั้งสนามก็จบไง
อ่ะตาที่สอง
เอาล่ะครับทุกคนรอดูเกมถัดไป <laughs> ประกาศเองก็ได้ ร่วงแล้วยกนี้ ยกนิ้วกลางกันเนี่ย มืออย่างเน่ากาก้าห้าใบไม่มี protect ไม่มี item ไม่มีไม่มีอะไรนั้น
อ๋อเพิ่งจั่วได้ตอนโดนบึ้มไปแล้ว
ไม่ จั่วไม่ได้เลยโดนบึ้มไปแล้วก็ไม่ได้เลย
อ๋อ
ไม่ได้เลยเลย ได้กาก้ามาสามใบได้มาทำไมก็ไม่รู้โดดทับก็ไม่ได้
เอาแต่มันเป็นมูฟอะนะเราจะใช้โล่ที่เป็น กัน
อ่า
กลางบ้างก็ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ แล้วต่อแล้วต่อให้ไม่ใช่โล่กันกลางมันก็ต้องเงื่อนไขนึกออกไหม ติดเงื่อนไขนั้นแหละมันไม่ได้ใส่โล่ภาคแรกมาโล่ภาคแรกไร้ประโยชน์ภาคเนี้ย
อืม อืม
ถึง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 มันจะใช้ได้ดีก็เถอะแต่มันจะไร้ประโยชน์ อ่า พี่เชิญก่อนเลยครับ
โอเค
กลับมากับเกมที่สองนะครับ
เกมที่สอง
มิติกไนท์เป็นฝ่ายเริ่มก่อน
โอ้ รอ
มืดๆนะ
ชาร์จแอนด์ดอ
เนี่ย
อื
เป็นไปได้
ม
เป็นไปไม่ได้
เดี๋ยวมัน
โยหา
อ่ะ Droplet of Temptation จ่ายหนึ่ง gauge กับจ่ายหนึ่ง life
เอาอัศวินเวทมนต์ที่มีซิงค์ในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบและ item อัศวินเวทมนต์ไม่เกินหนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือสับกองรัดได้ได้เทละครั้ง
เออ โอเค เอาอันนี้ เอาใบเดียว ซิง
ซิงค์ไม่เอา item เนาะ
ไม่เอา item
มีอยู่แล้ว
จ่าย life หนึ่งชึบ อันนี้บอกว่าถ้าเกิด power เก้าพัน หรือมากกว่าจะได้บวกคีหนึ่งนะ
ได้ penetrate แล้วก็
ขออภัย
ถ้าตี
ไม่ใช่ลิงก์ความเสียหายจะไม่ถูกลดทอน
นี่ตัวใหม่
ใช่
ใช่
เย้ได้โชว์
เขามีใบ search ไง
คราวนี้ก็ได้โชว์บัดดี้แล้วเนาะ
ใช่ได้โชว์ไงได้ยืนโชว์อย่างเดียวไงเออ
<laughs> ไม่ต้องเล่น
ใช่
เอาตรงนะ มันที่ตอนนี้เราถ่ายยันค่ำเลยนะเพราะว่าแบบ
ไม่ใช่ถ่ายยันค่ำคือเราคือเราก็ถ่ายปกติของเราแต่มันค่ำแค่นั้นเอง
อ่าอันนี้
ใช่
ซิงค์จ่ายสอง gauge ได้สองโซ่
เก็ตไหม
มันต่างกันตรงไหน
อืม
ตรงตรงที่ถ่ายยันค่ำมันแปลว่าเราตั้งใจจะถ่ายตั้งแต่เช้าถึงค่ำจริงๆอันนี้คือเราไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่มันค่ำของมันเอง
เออ
ครับ
ครับพี่นัทบอกไม่มีอะไรจะพูด
เออ no comment เพราะกูก็ยังงงอยู่เลย
แล้วก็ Selector of Sin ได้สอง
เอาเลย
gauge มีไฟสามใบหรือมากกว่าเนอะเอา
เอาไฟหนึ่งใบที่ไม่ Selector of Sin ขึ้นมือ
โอเค
โอเควะจำเทคได้แล้ว
โดนแล้วอ่ะ
ใช้ได้นี่ อ่านทุกใบ
เปล่า โดนแล้วอ่ะ
<laughs> เอาโดนแล้วโดนแล้ว
ไนวันจั่วสองใบ
นายอันนี้โดนไหม
นี่ใช้ไปหนึ่งใบนะ
ไอ้นี่
โดนมานานแล้ว
เออ ไอ้นี่เขาไอ้นี่เขาโดนกันมาตั้งแต่สมัยเมจิกเพิ่งออกเลย
ไนวัน จั่วสองใบ
โดนมานานแล้ว
หนึ่ง gauge พลิกเกมรู้จักเปล่า ในวันนี้แหละ
แล้วก็
ทำลายข้าวของแล้ว ตื่นเต้นที่ได้ออกจากบ้าน
เปล่าตื่นเต้นเห็นแมว
ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่
ยังจะไม่น่าใช่เหรอพี่นั่งเล่นขนาดนั้น
อ๋อ
ทีนี้พี่นัทลำคนเดียวได้หัดลำคนเดียวได้
นี่
แล้วแล้วเด็กตรงข้ามก็เป็นเด็กลอสแล้วพี่ก็
หัดลำคนเดียว เออ ใช่
เล่นแล้วก็จับยัดยัด
ไม่เด็กตรงข้ามเริ่มต้นด้วยลอสที่มีห้าสิบใบ
ใช่เพราะว่าเวนอมเนี่ยผมนั่งลำคนเดียวนานเลย
อ่ะ Flame of Memory จ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็ทิ้งอัศวินเวทมนต์หนึ่งใบในมือ ได้จั่วสาม
พี่เพิ่งจัดเมื่อ
อ่า double ในวัน
ก่อนออก มา เพิ่งจัดเมื่อก่อนออกมา
ใช่
สอง
ไม่มีเวลาเลยอ่ะ
ใช่
สาม
ใช่ อยากให้พี่นัทว่างอยากได้มีเวลา
อืม แล้วก็อันนี้
มาหาไปหน้าหาตังค์
ได้สอง gauge กับ
ส่วนตัว
โอ้
สอง
พี่พี่ไม่อยาก
โอ้ไฟ
life
ให้ตัวเองว่างเพราะพี่จะได้มีมีงาน
กับแมวแล้วนู่น นู่นไฟแล้วนู่น
เออ
เอา เอา เอา
มึงมาเครื่องอะไรแมวน่ะ
เอา เอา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  ดูแมวตบแต่เดี๋ยว
เออ
อืม นี่ติด
สองแสนไอ้
อย่ามายุ่งกับกูแมวคือเดินหนีแล้วแบบอย่ามายุ่งกับกู
ตอนนี้ได้บวกคีหนึ่งก็เป็นสามคี
อืม
เอาเลยครับ
อ่ะสามสามคีสามคี โอเค อ่ะจบ turn
ถ้าเทิร์นรอยอม
เออใจเย็นใจเย็น
รอเล่นรอเล่นยัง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 ไม่รีบยังไม่รีบ
อย่าทำอย่างนั้นคิดไม่สนุกดิโอ้
ยังไม่รีบยังไม่รีบ
คนดูยังไม่ทันได้ด่าเลยโอ้
ชาร์จ โอ้ผมว่าแค่ตามเมื่อกี้อยู่ผมตัดคลิปเองน่าจะด่าแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะก็ชินแล้ว
จานังเกต
เฮ้ย
ดาบ
ดาบนี่แหละ
นี่บอกว่า
อ่าสั่ง จี อี โว ด้วย skill ตัวเองได้
โอเค
นี
โอ้ย่
อ๋อแต่ต้องจ่ายหนึ่ง gauge ก็ switch mode อะ
อื
<laughs> switch mode อะ
มอืมอืม
ทิปโหมดอยู่ในดาบ
ต้อง rest ด้วยไหม
ใหม่
ไม่ไม่ต้องทำอะไรเลยสวิตเป็น
ไม่ต้อง rest เลยใช่ไหม
switch mode โง่ๆที่ว่า
กดไปเคาน์เตอร์ธรรมดาเลยพี่
งู
ใช่เป็นเคาน์เตอร์
อ๋อ
เคาน์เตอร์สามารถ
ธรรมดา
จี โอ ได้
อ๋อ
โคตรเก่งโคตรอันตราย
หนังเลย
มาแล้วร่างแรก
อืม
โอ้ไม่พอย <laughs> รับไม่ได้
เครียด battle
battle
จ้ะ
อืมอืมอืม
มีโซนะเรามีโซ
ใช่เห็นแล้ว
power เท่าไหร่
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
เขาจะปั๊มหนีเราอีกแล้ว
ใช่ เราดูสีหน้าเขาออกนะ
อย่าเพิ่งตี
จะตี
อะไรการ์ดบนมือมีเป็นปึกแต่ใช้ไม่ได้แย่จริงๆน่าจัดเด็กภาษาอะไรกันเนี่ย
ใช่ ใช่พี่ ฮะ แต่เด็กที่การ์ดจั่วมันไม่ขึ้นเนี่ยแหละทั้งที่ใส่ไปครึ่งเด็ก
แย่จริง
เออ โอกาสห้าสิบห้าสิบประเด็นคือผมไปโดผมไปลงไอ้ห้าสิบทั้งทั้งหมดที่มันไม่ขึ้นไง
ๆนายเหมาะจะใส่ลอสนะนายอาจจะจั่วมันขึ้น
ลอสก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกใคร
ว่าไงครับ
โอเค โอเคมา
โอเคโอเคไปเลย
ตี
นี่ไงแล้วก็ใช้ตอนนี้แหละ
ตีโอเค อ่ะ soulguard
มีไหม
จีโวไหม
อ่าเหมือนเขาจะ
ยัง ลุกก่อน
โอเค
มันมี double
อ่ะ
โอเค
double
soulguard
นี่ไง
จีโวไหม
อือฮึ
จี
สั่งจีโว
เอาเลยจ้ะ
ทำลายสองใบ
อ่ะ soulguard
ก็แต่ก็ได้
อือฮึ
G ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ได้จี
ได้จีไงมันมีโซไง
บวก defense สามพัน
บวก defense สามพันอีก
อืม
ก็เป็นหนึ่ง action ถูกไหมจี
ระเบิดไปซะ
โอ อะอะไรนะ
ระเบิดไปซะ
โอ
เฮ้้ยตัวอะไรทา skill อะไรครับบอกหน่อย
นี่ตีตีดับ triple ไหมตีกี่รอบ
Cyclone Mode ไง ตีสามรอบ
ตีสามรอบ
ลงมาระเบิดมอนสองครั้ง
โอเค สองครั้งเลยใช่ไหมเออเออ
มีไหม
ใช่
ตายตายตาย
เออ เรียบร้อย ชี้เป้าเดิมระเบิดสองครั้งเหรอ
power เท่าไหร่นะเอ้ยกี่คีนะ
อ่า ฮะ ไม่ระเบิดหนึ่งครั้งก่อน
triple ใช่ไหม
ถ้าลงมาจากจีโวระเบิดอีกครั้ง
อ๋ออ่ะ
อ๋อนี่ไง item อยู่นะมี
มี
item อยู่ มันระเบิดใบเดิมเหรอ
ไม่ มันระเบิดแค่มอน
อ๋อมอนโอเคจบ
monster นะโอเค
อันนี้ไซโคลนไม่ใช่แกลลิง
โอเค
สองคลิ
มี
ทั้งหมดกี่คีนะ
อ่า สองคลิสามครั้ง
โอเคตึ๊ด
ทั้งหมดหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ตึ๊ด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 เหลือห้า
ได้
โอ้ของใหม่
เกียรติแห่งเทพยุทธ์อันทประกาย
โอ้ไม่ฟอยพี่นัทต้องหามาใส่แล้วแหละ
จ่ายจ่ายหนึ่ง gauge สั่ง จี อี โว ให้ดราก้อนหนึ่งใบใน drop
อืม
ยอม
เอ้ย
buddy call
อู้
ชินกังเอ็นโทดราก้อน
อู้ อู้
อู้
ได้แล้ว
อ่ะ
ไปเลย
สามคลิ
โอเคอันนี้สามเลย
เอาแล้ว
ใช่ ครั้งเดียวแต่ว่า
อ๋อ อ่ะสามตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ชินจีโว
จัว
จัว
ใช้ skill จีโว
ไม่
ดีจีโว
อ๋อจากในโซเหรอใช้จากในมือใช่ไหม
ใช่ โดดจากในมือเท่านั้น
โอเค
มีไหม
ไม่
จบ
อ่า ผ่านผ่าน
ผ่านนะ
เดี๋ยวไม่สุด พี่โอสันหัว อะไรครับเนี่ย
อ่า
หน้าตาผมเหมือนไอเด็กหัวแดงฟ้าที่อยู่ๆก็จั่วอะไรขึ้นมาก็ได้อะ
ถูกต้อง ไม่ มีคน spoil เขาตลอดเวลาเขาใส่หูฟัง
รอ
เออ ใส่หูฟัง
จริงๆเขาไม่ได้เล่นในตัวเองเขาโทรหาพ่อ
รู้เอ้ย รู้สึกว่ามันเอาเด็กเข้าคอมนี่ เออ ก็ใช้คอมเรียงขึ้นมา
โอ้โห
เอ อ
บ้านเขามีบริษัทคุณต้องเข้าใจ
แล้วรุ่นแล้วรุ่นพ่อเขาก็ทำ
เขาเปิดซองเดียวแล้วเขาไปทำก๊อปปี้คุณไม่เข้าใจ อ่ะ
charge and draw
เออ เปิดซองเดียวเจอกะ
ได้มาในใบเดียว
ไม่เปิดซองเดียวเจอกาก้าอยู่ใบเดียวแล้วอยู่ๆก็ได้มาทางเด็กอ่ะ เคยเห็นปะล่ะ
แล้วก็ทำก๊อปปี้อ่ะคุณพูดอะไรอ่ะดูเบาเบาดราก้อนก่อนเนี่ยมาทั้งไข่อ่ะ
ไม่อย่างน้อยอย่างน้อยคือเปลือกไข่มันหลุด
อ่านี้
ทำอะไรได้
ให้ไง
หาซิงค์อีกรอบจ่ายหนึ่งไลท์
อ่าอีกแล้วหาซิง
อ่าหา
item
ใช่ใช่
ใช่
item ไม่ไม่หา
โอเค
มีใบกันยิงไหมไหมโล่แดงอ่ะ
ดู
<laughs> โล่แดงไง
พี่นัทดูดิขนาดบอลดาก้อนอ่ะในไข่มันมาครบจนถึงชุดสุดท้ายเลยนะ
อันนี้อ่า
ใช่ แต่แต่
อืม
แต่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 กาโอมันหยิบออกมาทีละชุดมันหยิบศูนย์หนึ่งก่อนหยิบศูนย์สองทีหลังอะไร
แต่กาโอมันก็ แต่กาโอมันก็จัด เออ ใช่
อ่า
เงี้ย
ไม่เออแต่แต่แต่มันมีระหว่าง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 ช่วงศูนย์สองกับศูนย์สามอ่ะเปลือกไข่มันลอก ทีละชั้นทีละชั้น
อ๋อ อย่างนี้เอง
เออ
ไข่นี่มีหลายชั้น
เออไม่เราเรายังพอแถได้ เราไม่เราไม่หลายชั้นเพื่อด็อกเตอร์หัวเขียวคนนั้นเขาเอาเลื่อยสับแล้วยังเลื่อยแตกอ่ะ
อืม
สุดยอดจริง
โอเค
อันนั้นไข่นะ
ๆเออคุณต้องเข้าใจนั่นคือเทพที่กำเนิดหนึ่ง
โอเค อ่ะจ่ายสอง gauge
หนึ่งพันปี
เอาเลยจ้ะ
buddy call
เอาเลยจ้ะ
ได้สอง soul
จ้ะ
มาแล้วสิงร่างหนึ่ง
จ้ะ
อ่าน skill ไหม
พอเถอะ ยิ่งอ่านยิ่งช้ำอ่ะเออ
เด็กเขาค่อนข้างร่อยหรอหรือเปล่า
เด็กผมเนี่ย ไม่ไม่มีอะไรขึ้นมาเลย
แต่ผมชอบชอบชอบ moment ที่พี่นัทจั่ว drop สองครั้ง
เออ แล้วครั้งแล้วแล้วแล้วครั้งแรกอะไม่เท่าไหร่พี่พี่นัทหยิบมาเลยแต่ครั้งที่สองพี่นัทหยิบมาแล้วพลิกด้วยเออเหมือนเหมือนเขาพยายามตั้งใจแล้วอะ
เฮ้ย
เออนี้
พี่นัทไม่ใช่คนแบบนั้น
ลงมาได้เกรดหนึ่งอันนี้ใครที่สู้กับมันจะไบเทค
จ้ะ
แต่คุณจะไม่สู้กับเขา
สู้สิ ไม่สู้ก็ตายสิ ดูละ
คุณไม่สู้
ดู life ด้วยดู life ด้วยแล้วเขา double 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 double
เขาไม่ทำอย่างนั้น
อืมแล้วก็อันนี้ Selector of Sin
อ่าเนี่ยเขาไม่ทำอย่างนั้น
สอง gauge แล้วก็ power บวก สามพันอันนี้ก็จะเป็นบวก
นั่นเนี่ย
หกพัน นะ ก็เข้า หมื่นสองพัน
ใช่
มีเกินสามใบจะได้ขุดดอกหนึ่งใบ
ทำอย่างกับว่าตัวนี้ defense มันเยอะนัก
อืม
แต่ว่าพระ
ไม่ไม่คือคือทำคือทำอย่างนั้นว่าคุณตีคุณต้องตีหลายครั้งตายอัน
เป้ามันเขาเรียกไงอยากทำตีแบบอลังการไง
อ่า
มี
สองโซ่
รูดรูด
สองโซใช่ไหม
พี่จะดูอะไรเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ไม่พี่พี่พี่จะดูอะไรพี่จะดูอะไร
อ่านี่
พี่จะดูอะไร
เดี๋ยว
กูกูเคาะให้ทะลุเลยพี่จะดูอะไร
แอดมินโอปอเริ่มโรคจิต
เออ
เอา
พี่จะดูอะไรพี่จะดูอะไร
เอา
เคาะให้ทะลุ
เขาเขาป่าเถื่อนนะคือไม่เวลาเล่นเราก็ต้องเอาอย่างนี้แหละเขาก็เล่นให้ชัวร์
เออ
นะ
เขาจะเอาชัวร์อะไร item ก็ไม่มีกันอะไรก็ไม่มี
ไม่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 
เขาจะเขาจะดูอะไรเขาจะดูอะไร
เขา เขาอาจจะเรียกโล่จากคุณไง
ฮะเอ็กโล
อันนี้คือมันมัน
หน้าหน้าหน้าตาผมกับมือสี่ใบมันเหมือนมีโล่มากใช่ไหม
ตอนที่สู้ด้วยหลังจากจบก็เทคกลับถูกไหม
ใช่การจบก็
ใช่
อ่าคุณก็แค่กันมันให้ได้สองที
เทคกลับ
คุณคุณ กันทีเดียวก็ก็ยากแล้วนะพี่ดูมือผมดูมือสิ
ไม่ใช่ขออ้าง
ดูมือ
อ่าเอาเอานี้ Revolution of Red
อะไรครับนี่
ยิง
ไม่ไม่ขึ้นมือ อันนี้ได้สองเกตกันนะ
อ่ะ
แล้วก็ได้ได้มีเกินสามใบจะได้ขึ้นมือ
แล้วก็ โอเค
นั่นแหละ
อืม โอเค อืม
พี่ได้ไปแล้วเหรอ
ไม่อ่ะมันนี้ได้ก็นับพลัง นับพลังได้บวกสามพันจะได้เป็นหมื่นสอง
เวทไฟไง
ตีอ่ามูฟมูฟมูฟไหมมูฟไหมมูฟ
มุกไม้มุกไม้แอคแท็กแอคแท็ก
พี่ พี่ถามผมว่ามูไหมพี่ดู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 มันพี่ดูมัน อ่านั่นแหละไม่มูฟ
อ้าว ตี
เห็นไหมไม่ต่างกันนี่
ทิ้ง
เออ
นี่ไง
อ่า อ่ายกเลิกนะตอนอันนี้
เฮ้ยเฮ้ย ยกเลยชัวร์
บึ้มโดนย่อยเทคอยู่
เฮ้ยแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะไหนๆ
เออ
แล้วเดี๋ยว
ก็ไหนๆ
ไม่ใช่ไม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 ่นี่นี่จังหวะนี้จังหวะนี้
เดี๋ยวดิ แล้วแล้วแล้วนี่มันไม่ตอน
มันเป็นคอน
อ๋อ
ใช้ใช้นั่นแล้วก็บึ้มไปเลย
อ๋อเข้าใจ
เอาไปเอาเอาไปเอาไปเอาไป
ดิ้นดิ้นในสุดดิ้นในสุด
เอาไป
โอเค อันนี้ถือไว้ใช้เวทไฟนะ เอาหนึ่งที
โยนมือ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 อ่าโยนมือ
<laughs> หนึ่งคีเฮ้ยเดี๋ยวนี่หนึ่งคีก็จะเข้าไปเดี๋ยวลองดูก่อนบึ้ม
อ่ะอันนี้
หนึ่งทีแล้วก็
สอง
อ๋อเออ
สองแล้วก็อันนี้สี่
นี่สี่นี่ก็สี่
โอเคไปกลับบ้านเก่ากาก้า
เออ บอกแล้วว่าโยนมือกลับบ้าน
ไปจัดมาใหม่นะยังใช้ไม่ได้แย่จริง
ยังยังไม่ได้ใช้ไปนี้ยังไม่ใช้ไปนี้
ดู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 
ก็บอกแล้วไงคุณให้ผมสู้
เคดี Power of เค ดี
คุณให้ผมสู้ดูดู
โอเคประมาณนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์
เออ
กดแชร์ กด subscribe ให้ วี จี Card Shop แล้วก็ Acapital ด้วยนะครับผมเขาไม่ตายด้วยแอดโมไดก็บุญแล้วนะ
อ่า
สวัสดีครับ
ไม่นั่นแหละคือถามมาดู
涙。